เอาติครบนะตึกสองสี่บาทเป็นยังคือบุญอย่างปลากินบุญอยางเสร็กินบุญเสบผัวเมียอยู่เพื่อนพี่ได้บัดเมียอยู่เพื่อนมาบักข้องกินปลาบัดปัวบัดบุญอย่างปลาความาให้เลยเออจะแยกไว้ว่าเอาให้กินช้ำนี่แต่พอเออบอาให้กินไล่มื้อไม่จังไปเอาไม่คินอย่างยังไงเป็นเฮหาอย่างนั้นะเออแบบว่าบ่ยังไงว่าคนมีตู้เย็นนะเราคิดาจะเอามาไลยก็ยังมันน่าแต่บึงเออเออเออทีนี่ แมนบเปนแมนอ้ปั๊บบ <smoke> ah, ัก <c> ซ <oughs> ิบเลยง่ายเลนิดเดียวเนาะเอาน้อทำมา่าไบ้าแต่ก็ได้ได้ฟังไปห้ฮสด้อารเย็นเย็นธรรมดาไอ้เปก่ง สบายดีสบายดีเนาะพ่อแม่พี่น้องเบิด์ตสุขูสู่คนพี่น้องไงเนาะบัดชมองชลบุรีว่าจะเป็นพี่น้องทางฝั่งลาวเนาะกราบสวัสดีพี่น้องทางฝั่งไทยกันนึงพบพูอกับช่องยูทูบกลมวงยังใจใจกันด้ยพี่เนาะอ่าคือเก่าคือเดิมพี่น้องเนาะเพิ่มเติมก็ยังอยู่กับไอ้บุญเกิงเนาะสั่งเสียงเฮ่าเฮ่าอ่าสั่งเสียงหัวโล่เหมือนนี่พี่น้องไงเนาะก็เฮ็ดให้งเอฟซีคายเครียดได้กกับเอฟซีผู้ใดตึงเครียดแห้งบัดแห้งสีว่าให้เติมพี่น้องไงเนาะ แต่ว่าผิดพลาดว่าจะอะไรบ่มมวนวนหูก็ต้องกราบขอโทษขออภัยเมย์เมเอ็ซีเบิร์ตสุขุสุขชนพี่น้องเนะาะพอามเบาเบียงเองกัอ่าเป็นคนอ่าทีว่าหัวง,าง่ายเ่าง่ายใช่ไพี่น้องเนาะหัวง่ายอ่ากันเนี่ยพี่น้องเนะาะความที่กรรพรานมากกัคือบอเนี่ยบางเทีบางทีก็เห็นให้หัวก็จะหัวพี่น้องเนาะอับบ่างไรก็เบิ่งซมกันพี่น้องเหรอปะเนาะที<อ>่กบนะตึกสองสามบาทเป็นอยังคือบุญอย่างอัปา กินบือแสบกินบือแซบผูวเมียอยู่เพื่อนพี่นี่ผัดเมียอยู่เพื่อนมาปาคล้องกินปลาบัดปัวบัดบืออย่างปลาปลามาให้เลยนีเออเจ้านี่อีกว่าเอาให้กินซ้ำนี่แต่พอเออบัวให้กินลายอีกมือไม่จังไปเอาไม่คิดอย่างนี้เมื่อไหร่เป็นเวหาอย่างนั้นเออแบบว่าบ่ายงว่าคนมุมีตู้เย็นนะเราคิดาจะเอามาหลายก็ยังมันน่าแต่เบิ่งเออออออเมนเมนบ่เมนโอ้ปั๊บบักซิปเลย ง่าเนาะเอ้านะเอ้ากลาว่าไม่มีอะกับลูกกินแต่ยาวะน้ำมาลายยังกินเวิร์ดน้ำมาลายยังกินเวิดมีต้เย็นใจปั๊มกชิบเลยปั๊มกะชิแล้วเดอเจ้าเนาะมีอไเก่งอย่นีแล้วไปถ่ายห้องนี่มันคงซุกเลยอ พ่ได้ม่ได้ไปถ่ายเฮาันี่มีขุมสุกเลยาจมีวุมสุกตลอดเด้อต่มิททางมีวุมสุกแบบงานไปหน้าคือเพลงเลยบม้วนบอลังเอาไปมามามวนไปม้วนไปมันเปเพราะอยากมือม้วนบันท่ายบ่คือเพลงนี่บ่แม่ มวนบันทายพี่น้องออนนมันยังก็ท้ายและมวลอือิดงนงก็ตะมดไมยกมวลบนไดแล้วคือเขาเอามียแล้วบอกบนได้มวนบ่าะจาเมียตะเมด่คือเขาคลองควายอันก็เขาคองมวตะมิดแล้ได้คองมวตะเมดมันจักเฮแลยวะ โอ้ยจมีต่ชวนหวได้ไพียงเียงมันเฮทำบิดตีเก่งโทรมาได้เลยเกิดหูแล้วบ่ดิ๊ดิหูแล้วไม่ใช่บต้นกลนยังมูไปบ่ได้จะบักซิบเลอียเขียเทียบเสียงอเล่ะคื้น้ำลายกือกเ โอ้ตะมตั้งบลาดองแค่ได้ยูนี่พีน้องเนาะเขาไปหาทัไกรอนอน้องทุกอดไปจ้งมันน้องทุกอดนะจะกว่าน้องกันไปแจ้งมันไม่่เวะออกปากออกปากเลยอ่ยอมพับได้ว่าเราเป็นน้องทุกอดมานี่พี่น้องเลยค็ได้ยินเราได้ยินเสียงเสียงนหวบอกก็อยู่คุนหูอยู่นะ จะว่าได้เบิ่งคลิปตู้ก้อนอยู่ไปยังเคยเห็นบ่เห็นหนวดนี่อันนี้นาะมทำเนาะหมดเลยาอย่างนี้มันบุพเพยังจาตบัยัลายตงโนสมตูสี่ตูเจ็ดแปดตเก้าตูสิบตูแล้วพีน้องเอ้ยมาก็เคยเป็นโคชกนีเป็นหัวโคชกที่มันจะบอกไปงานได้นี่ เอาไปพันอยู่รุมบาเนี่ยพันอยู่รุมยานเพิ่นให้แฟนนี่จังย่านเพิ่นห้เพราะเฮงน่าจังย่านเพิ่นห้เพราะเฮงน่าจังยันเนาะบัท่านเลยนี่โอ้บัวทันเนี่ยเบรกบัวทนเนนะเจ้านี่ผมแม่คอยยันเพิ่นเวียนให้เอออเากลับคืนมาได้แล้วโอ้ยขนาดจะพันอยู่รุมยังดังอยู่เนี่ยดังคือกระหล่อบอ เริ่มจะเป็นท่านได้ก็งี้นี่เอาปอนเห็นว่าน่ะแต่ใจดินก่อนอยากกอดเอาอดสิงเงินกินคาต่างชิงน้ารรมาอย่างไรเลยบ้านแต่ก็ไดเอาได้ฟังไปห้าสิได้อาลูเย็นเย็นธรรมดาไอ้มันเกึ่งมูยยอมขึ้นมาอันจัก้นจะทึ่งอีกเนาะตากแดดซ้วยของเนี้ยยานเป็นห้าเด้ห่างเป็นห้าไปเลย มันละหเดือดปนนีเดือดค่อยๆนี่เห็นวายากก็ได้อยงเดีนยเนาะคนมันอยากวาเลยของแท้ดีหน่อยคือเนาะของแท้ไร่กึง เจ้าห่างเจ้าระมันระวังนี่เด้อมันต่ําอยงนั้นมันต่ําหัวเจ้าบ่แฮงแต่ว่าสิว่าน้ําบ่งน้อยสิว่าอีกนี่มันน้ําอันนั้นเลือดอันนั้นแหละจังว่าน่ะูนนี่ตได้ลโอ้ยบ่เป็นหยังดอกเคยเรื่องนี่ได้เรื่องแน่เนาะแม่เข้ามาฮู้จักปจานี้ดบ่เออมันฮู้นั้นออทําคนอื่นบ่มันอยากตทําูเจ้านี่บ่ตเนาะบ่บ่แม่นเจ้าตบ่นํานี่จังได้คือบ่อยู่นี่ เพราะมันหนีไปแล้วหนีไปอยูใช่ไหมเจ้าไมาใช่ไม่บิบมะใช้ไม่บิบเราไม่ไปบิกเด้อเฮ้ยบอไม่ใช่บัดเพิ่นบัดเพิ่นเอามาน่ะมีแต่บ่อยากเว้าได้เพิ่นย่างเขาทานบัดพอบอกให้ไปเอาบัดมาย่างเขาจับเขาไม้ได้เออมีบ่มีบ่มีบ่มีแต่ไม่มีแต่ไม่อยู่ค่ะเนาะมีแต่ไม่อยู่ค้ากับผมมี่ไม่อ่ขมีแต่ไม่ห่าง เอาชิก้แต่ต้องจัางจะเป็นเนาะจะถิ่นคุมแถวนี้ยิงเสียงเจ้า <c oughs> ลบเลยดิยิงเสียงเจ้อย่างนีลบเลยมีโนโปรุงบ้านนี้พีน่น้องเลยขั้นตอนการปรุงบ้านการการปรุงนี่เพิ่งว่าใช้ลายแทบหลายาว่าคือใช้ลายแทบหน่อหมักอะไรกินแล้วนั้นมัหมดเข้มบ่อเกินอ่อเบิ่งป่าดีวกว่า ป็นไกผมน้ำหัวมันยังไงใรอกปิ้งมันโมเมนตก๊กมันอยู่ทางนอกมันอยู่น้อยก็มันบริชุทธิ์ข้าในบิสทเนาะฮะดีสามโมูงนะเพื่อเราจบนโอเบิ่งกว่าเย็นๆยวเ่อไปปิ้งก่งเฮ้ยมปิ้งเจียดอยู่ทั้งบ่อคือเจียดอยู่รุมเจียดอยู่รุมบ๊วยอยบ๊วยไหวยปั๊บหมยังกำไว้เลยสบายดีบ่วจอย เอยอสบายดีบ่จอยคนกูชีลยุบ้านาูใช้เปลาติทองพี่น้องเออยางยังวนไปเรีนมาวนไปวนมาเห็ดไม่ปิ้งผ่านใซนจะว่าบ่มาคือบ่มาบ่มาบอกชวยเลยเนาะที่เราจะมาบอกเนาะจันบอยจิตาอยู่อยากชาม còn bữa mà bay gì đâu mà còn chèn mà năm nơi hiền nhắn cứ xuyên đắng thế Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không bỏ lỡ những video hấp dẫn อย่าเห็นแห้เงินไม่แใจนาะคนนั้นเป็นใจอ่อนๆอยู่เลยลายคุเอากันมาอีกแม่งดิเตเบาเบากระพังเสียงโดดนแตกแตกแตรแม่บ่บอแม่ด้อทั้งด้อด้วยบ่บอดบนแต่นนตายอดีคนนี่เนาะบอาปับมาปับเนาะปั๊บกริบเลยอันนี้นะอเ่เวดิต้้งใจบ่าน้องเกย เดือดเดี๋ยวนี้เดือดเป็นเมื่อเดือดแท้เกินพันไม้ก็เป็นบานไม้ก็เดือดไม่ก็เดือดเล้เดือดพันไม้เนาะคอยจอบเมื่อช่องเมื่งอยู่นี่นะคอยฆ่ากันเยอะขายแล้วให้เก่งมาวันน oh. ี้เรากเก่าได้จะเป็นยังไงเมื่อ <ah นี oh ้เมื่อนี้อันบ่าวคำว่าสิตั้งใจว่าสิมาตัดผมให้เจ้าอยู่ได้มั้ยโอ้ยสุดทุกตัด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 รถแห้งจะตัดตี่นี่นะ ตทดบอตัดก็แทดผูมเปินเลยนเอาชงผู้ชาวจิกเมล่กามันเนาะทางนี้ไปมุงชนทางนี้ไปกันกอกแมนปักสวปั๊บม่นป่บฮักฮิาฮาฮัาฮ่่ยฮอาฮ่าฮ่าฮาฮัยฮ่่า่าาแ่าฮ่าตาฮ่าา่าาาฮ่าฮาฮเอาวาา่่า

ลงนั่นคือโทรนัดกันไม่ได้เห็นเทิงเลยหาก็ทายได้โชวคลิปนี้ได้นี่ไอเกิงยังปิ้งปลาอยู่พอจะลดหัวนะครับบรรณาฯนี่บอกเอาว่าเช้านี่ว่าเข่าหั่นเลยเข่าหั่นแล้วไปเปลี่ยนสเตอร์ครับมันเปลี่ยนเบรกเปลี่ยนนิ้นมาฮอนคำบรรณาฯเป็นหัวอีกโหลดอ๋อตายว่าอะไรเนี่ยยังเย็ดแต่กเลยเนี่ย เทปลาเผานะเพื่อนเ็ดปลาปิ้งมันมันใหม่หมันใหมไหมได้เออมันต๊ลงไหมันใหม่เลยมัชิมเฮือนคอยปคึกกัจิปงนโมเมนต์เดียวดิเดือดอีเบเหอดือดอีแลยใหม่ไปั้นกันเลควบสมเถื่อนคว วันด้บันทามันน <Brothers> <Okay. S 3> <Hum. S 2> ี่คนไปอยู่หลายใบจูไฟเนาะจี่นี่บาดบุญจุบาบุดุกได้รถดุกบุ๋มขึ้นน้ำนังสามใส่มือปลาเนี่ยให้เจ้าอยู่่เจ้าผู้จักอยู่บ่ปลานี่บ่แม่นเอาดูดูดูปลาเนี่ยดูเราเอามียเรากินมาได้ปลาแบบนี้เพาะกินมาได้มาหากินเจ้ากินเผื่อเราเด้อเจ้าเด้อเราตัวไรเอาตัวไรเมียเรากินได้เรายังปล่อยไว้อยู่เดี๋ยวนี้นะปตาเราชื่อไหนเมียเรากินเนี่ยเราจังแปลว่าไม่ เหนียวกวยเก่งเดนยไว้ได้เอามาลายบ่ได้เราบุเพื่อนมมีตู้เย็นบ่หมด่น้อสบายดีสบายดีสบายดีออ่าเพชรยังอะไเนี่ยเ็ดปลาอ๋อมันกิดมนไม่เป็นเรปลาตีงปลาไม่เป็นไม่นได้ปีเอาได้ตีงเอาเนาะไม่ปีงมัอจะเป็ตันเพเดื้อบอลจอยดื้อแจ็หนักด้อมวนลจอยหนบรด้อ

ไอ <ưng> ้เ <c> ก <ười> uh, uh. ินพอพอได้ไปบ่เกินได้เอามาน้อยใม่ลํานึงนี่บ่พอปีปลาม่แล้วเกียหัวบ่เพียงอ๋อปาอีกโตอีกได้จกิ้งน่ะหากได้3ปได้3ปยัง2ยัง2นี่2ปไปเอามาเอาให้มันครบด้เจ้าน่ะทางน้องดอยเพิ่นก็ยังป้อนข้าวลูกอยูุ่ทางพี่น้องเนาะให้อัน่เพิ่นนั่งก่อนพี่น้องเนาะ ให้เพิ่อนดันก่อนมีแต่ว่าถ่ายรอบๆให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งคลิปนี่กับ55เนี่ยพี่น้องเอาคลิปมา5เนี่ยบอกเกิงแล้วสั่งคลิปให้เขียดคลิปคลิปหนึ่งแต่จะออาคลิปหนึ่ง้าเตเดตอดีตมันอีช่องมือแะไรพี่น้องเลยเป็นโกนไม้แล้วและเรามาอยู่นี่เลยโตไปกัน

อตอปีนปลาที่น้อาไงนเนาะเบิงเบิงเบิงออขึ้นมาอีกอว่ามันมูมี่ทานเลยมันเป็นนันเอาไหมเอาพื้นจุหรือมันโียอันนั้นเป็นไรเอาปีงทานเนี่ยมันสีคักกว่านี้เอาไงเนาะ ตัวนี้ก็คือว่าสิ่งยังเบิรยังเหลืออีกประมาณชองปี้งทางเบิร์ตจะได้อยู่ประมาณห้าปี้งที่น้องเนาะคือสามสิบพันก็ถือว่าอาจจะถูกพิเนาะว่าเป็นน้ำขึ้นเนีน้ำท่วมเนี่ยเป็นตุ่นสีนั้นอยู่หแล้ว mày làm nhang nhang mày đâu phao u, à, ừ, là bội hiến mày hết thương bao xiềng coi bao, à, lợp, lợp thái, hết coi, uh, thèn đây là, heng. Nhiền heng Nhiền đấy, pha bàn mưa đấy, ôi, <laughs> <laughs> เอาเลไปกะว่าได้ขอองให้อันขีมอนนนี่นี่นอ้ะไอ๋อมีนะกินพิเศษอ๋อเป็นเกลือได้บะพิเศษคมลำเลยเนาะแล้วแยมคมมันขีปลาอยู่มันกินไดหรอบอกเจ๊มันัวเกันยัาวมากัมันเข้มมันอันควเจ๊นเบิ่ดเยอะอ๋ออืมจบีบเลยมันมันตัวใหญ่มันบีบโบแต็กเนาะ ปลาเชกับปลานองนี่บูคือกันบ่บูคือกันงนะัน้นเป็นยังไงเกิงยังบูคือกันน้นนำบ่เป็นน,ำนำ้นำน้ำบ่เออมันเป็นน้ำน้ำตัวน <c oughs> ั้นมันใหญ่กว่าตัวปลาหนองกว่ใหญ่กว่าน้องก็มันใหญ่กว่าน้องกับเชตัวแรกใหญ่หอวยผมแพ้องแล้วามันไปซีก็เล็บ่ะลุกลามอยู่รู้เปล่าไอเกิงเนี่ยลุกลามลุกลามแค่ อยากเว้านะแล้วมันสะเล้อเลยอ๋อมันเว้าผิดแล้วเว้าไปแลยอืมอยากเว้าพี่น้องเลยแลอ่าสร้างซีซั่นดีได้มื้อนี้น่ะเนาะสร้างซีซั่นวงการมวยดีได้เกิงนี่เนาะถ้าบ่มีซีซั่นก็บ่ได้ม่วนด้พี่น้องเอ้ยจันอยเฮาบ่อยากมือแล้วัาห้องเพลงังจัน่อยแมนน้อจังแมนล้ําเฟ้าอย่นนะล้พี่หยังเพงบ้านบ่ถัดไปๆจักคั่นไปซี้นี่ไปซีบนี้ ลงลงลังลงหลังลงหงอย่ามันหลังเน่อย่ามันหลังโนี่น้องเลยเฮ็ดแบบปะทะเดือดตลอดก็ไม่เกินยันเตวนาเพิ่นได้หายนางกินข่าไปปุ้ายกห้วนาเลยยันจะไอยู่บ่ใดรำอ้อจะ้ด ลาลาหัวยิ้มยิ้มเจ้าพุชักลันใจลาวเด้อเด้อเดี๋ยวแบบนาแเมนบอสน่ะคอยชิปถามน้องเบิึงถามให้ชิบอกบอสเราให้เจ้านารซิพุชักต้องามเราให้ดอกยจะน้อยว่าทางมุ่งส่วนจะน้อยว่าทางลาดอีกไอ้เกินอันอันนนั้มันเขี่ยวอกจากทางเล้วยันลูกเจ้าเหย็บเขี่ยวได้เกิงไม่นะมันบาดมันเป็นติวมันยันบุญเพ่งแล้วบ่คอยใส่เกือก เลยม้พอมันคือกันไ่ได้ก่อใจิกรับพอร่งใช่นะอยเยอบ้านะบ่จอยก็น่นชิว่อันนี้ป็นหลังเจ้าอีกพูนไปนั่งใช่ไหมปีนหลังใช่แบบนี้เอฟซีพนมามากว้เจ้าก็เป็นนาเชคอยก็เป็นหน้า จะเห็นได้ไงข่อยจะเป็นนั่นเองกันเออข้านนจะเห็นนั่นเอาปลาคอมาปิ้งดื่มกันนั่นบ่ได้เลยไม่ตัดสิ่งได้นี่เรียกว่าคอมีแตปลานี่แล้วมีแต่ปลาเลยอ่าบานไม่ได้วปลาคอมาปนตัวนึงว่ะเนาะบ่ได้เลยปลาคอออกอยู่รูบันสีบุนขี้ตุ่มแม่นไม่เห็นนะจัะเห็นขนาดดคชายเขียนให้เอฟซีทักกะรีมือะไรที่เราเลยเนาะเดือดอด็ดดิ <laughs> cái phải đi đùa điêu khoe nè, văn không cầm bao chong, cảm ơn ngay cả neng, chả ngây nhưng mồ hôi đi đùa ở trong phun tơi, nè, phá, à, đẹp rồi สมุนจะเต็มเลยสมุนจะเต็มได้ไอ้เกิร์งถ้าไงแค่ไอ้เกิงจะแค่หาไพ่น่ะหาไพ่เนาะเผาเด้อบ่อครับเด้อเผาเผาไอ้เกิงเราไปลางมืออยู่ข่อยจะจบคลิปก่อนคลิปนี่อ่ามันเงาเลยพี่น้องเนาะว่าลายใหญ่แห้งพิดพลาดการใดก็ต้องกราบขอโทษขออภยัย FC เด้อพี่น้องเนาะสำหรับอ่อ FC า FC แพงเบอร์สุข,ขุชนสำหรับคลิปนี้ก็มีสีสันเนี่ยจังน้อยพี่น้องเนาะพอเวียงอ่า อยากให้อ่าทุกคนโมเกียนะพี่น้องกะถ้าวา่าผิดพลาดหรือว่าว,าาาว่าจะอะไรบ่าวมวนวนวลหูก็ต้องกราบขอโทษขอพ่ายขอเมยพี่น้องเบิร์สุขูจุคนเนาะสำหรับคลิปนี้กะเวียงเองินกับสีดำลาไปก่อนพี่น้องเลยอ่าใช้ตัวเองก่อนเวียงเองก็ต้องกราบขอโทษขอพ่ายเมยเมยเอฟซีเบอร์สุขูจุคนที่ว่าเสียงลงังกะหัวเสียงลงังน้อยเพียงเนะะะาเนเนะกับมีสีสันเนยเนาะเสาลายกับบอดี้พี่น้องเไยเนาะ อย่างไรก็อขอบุญขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมมนต์ทุกการกดไลค์กดแชร์น,อนอ้องพิงเนาะทุกทุกคลิปนะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ไปก่อนแล้วพี่นอ้องขอก่าวคำว่าสบายดีเนาะบายบายพี่นอ้อง